สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม Toy kitsada นะครับผมจะมา เราจะมาพูดถึงขั้นตอนในการเริ่มเข้าสู่ season 2ดีกว่านะครับของการถ่าย ทั้ง photo vlog แล้วก็ ทั้งรายการจะไปไปไปซึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อรายการด้วยนะครับซึ่ง มีหลายคนบอกว่ารายการของผมนี่ชื่อไม่ค่อยน่าไปเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรายการนะครับแต่ถ้าตาผมมองซ้ายขวานี่ไม่ต้องแปลกใจนะว่าผมมองจออยู่ฝั่งนี้นะครับทุกคน วันนี้ผมตั้งใจว่า ผมจะพาทุกคนนะไป ที่นาคูหาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาถ่าย บรรยากาศกันนะครับหรือ พูดง่ายๆคือคอนเซปต์ของผมคือคำว่า vibe นะครับ vibe ก็คือ VIBE นะครับ ความหมายตรงๆมันคือการ ที่เรา ถ้าพูดถึงมุมมองการถ่ายภาพนะมันคือการถ่ายภาพบรรยากาศรอบๆนะครับทุกคน เดี๋ยวยังไงเราเดินทางไปกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้เวลาประมาณ 11 โมงนะแต่วันนี้เป็นวันที่ไม่มีแสงนะครับทุกคนเป็นวันที่ ฝนตกช่วงกลางเดือนตุลาแล้วด้วยนะครับ นี่ผมยังเช็คภาพอยู่นะครับผมไม่ชินกับการมองกล้องตรงๆนะครับทุกคน ผมจะเช็คตัวเองตลอดนะครับโอเค ไม่มีอะไรมากแล้วตรงนี้ผมแค่มาเปิดกล้องเฉยๆนะครับเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยนะครับที่นาคูหานะครับผมรอบนี้นี่ผมเตรียม gopro ไปด้วยนะเดี๋ยว ดูมุมมองของการขับมอเตอร์ไซค์ด้วยละกันนะครับผมไปกันครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะเอาไปวันนี้นะครับก็มีกล้อง R6 นะทุกคน แล้วก็ ตัวนี้เป็นเลนส์50นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไว้ถ่ายตอนแบบ ถ่ายเจาะแล้วต้องการละลายนะครับทุกคน อันนี้เป็นเลนส์ 17-40 นะครับเป็นเลนส์พกติดตัว2เซตนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็มีไมค์นะครับ Saramonic B-Link 500นะครับทุกคน เป็นตัว wireless นะครับตัว Pro แล้วก็ มี photo นะครับซึ่งเป็นขาเล็กนะครับแล้วก็ มี gopro อีกตัวหนึ่งนะครับผม แค่นี้เลยนะครับ โอเคขอเก็บแป๊บแล้วก็ เดี๋ยวไปดู มุมมอง บนมอเตอร์ไซค์เลยดีกว่านะครับผม ไปกันครับ สมแล้วกับคำว่าไม่ลำบากเราไม่เดินทางนะครับผม ถ้าจะเดินทางเมื่อไหร่ต้องลำบากนะครับ เปียกไปครึ่งตัวนะครับ รอเบากว่านี้นิดนึงแล้วเราเดินทางต่อนะครับทุกคน ยังไม่ได้เปิดกล้องบนหลังมอเตอร์ไซค์เลย ตรงนี้นี่ไหลทางสุดนะครับทุกคน นี่นะครับ วันนี้จะเป็นวันที่ ฝนตกแล้วหยุดไปแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าคงไม่มีแดดนะวันนี้ บรรยากาศนี้กำลังพอดีเลยกันสำหรับการจิบ afternoon tea นะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เที่ยง 40นะครับทุกคน เสียง gopro มันแปลกนะทุกคน ตอนนี้ผมก็เลยใช้Saramonic Blink 500 นะครับในการอัดเสียงนะครับทุกคน เป็นการ over voice นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาภาพเมื่อกี้ก็คือเราผ่านอุทยาน ขุนช้างด่านนะครับ ช้างผาด่านนะครับทุกคน เนี่ยมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงที่ over voice มันดีหรือเปล่านะ แต่ก็ใช้ไมค์ที่ติดกับกล้องแบบตอนแรกเลยนะ เราจะเห็นว่าข้างหน้านี่มีทางแยกนะครับ ซ้ายมือนี่จะลงไปน้ำตกแม่แคบนะครับ แต่ช่วงนี้น้ำเยอะนะทุกคน ระมัดระวังหน่อยนะถ้าไปเที่ยวอ่ะ แต่แนะนำเลยไม่ไปดีกว่านะครับผม อันตรายมากครับ เผื่อน้ำป่ามานะ นี่ทางเข้าบ้านนาคูหานะครับทุกคน ขวามือนี่จะเป็นทางขึ้นไป วัดพระธาตุอินแขวนนะครับ เป็นอินแขวนจำลองนะครับ ของจริงมันอยู่ที่พม่าเนาะ นี่ก็คือสะพานทางเข้านะครับเข้าหมู่บ้านนาคูหานะครับ ที่นี่เป็นแหล่งโอโซนอันดับ 7 ของประเทศนะครับ อากาศดีตลอดปีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่มีการเผาเยอะๆก็ตรงนี้ถึงจะอากาศดีกว่าที่อื่น แต่ก็ยังได้กลิ่นของควันไฟอยู่นะครับทุกคน เพราะว่า อีกฟากหนึ่งอ่ะมันมีการเผาซังข้าวโพดอยู่นะ ซึ่ง ซังข้าวโพดบนภูเขามันทำได้อย่างเดียวก็คือเผาอย่างเดียวเลยนะครับ ผมก็เข้าใจ เกษตรกรเหมือนกันนะ ทางก็ยาวไปแบบนี้นะทุกคน ตรงนี้นี่อากาศเย็นนะครับ เย็นมากนะครับวันที่ผมไปนะ ข้างหน้านี่จะเป็นทางลงไปวัดนะครับทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟกันนะครับ ร้านกาแฟก็คือตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาหาที่นั่งจิบกันนะครับทุกคน บรรยากาศดีมากทุกคน ถึงท้องฟ้าจะขาวโพลนก็ตามนะครับ มันเป็นวันที่เมฆเยอะเนาะ มีพายุเข้าด้วย แต่สวยครับผม ตรงข้างหน้าผมนี่เป็นผาสิงห์นะทุกคน โอเคเรามาพูดถึงภาคสรุปกันเลยนะครับทุกคน ผมอาจจะมีมองฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า มอนิเตอร์ฝั่งนี้นะครับผม ผมจะบอกว่าเราอะเดินทาง วันนี้โดยใช้รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับคือผมมาได้เจ้าตัวนี้มานะครับจากเพื่อนนะครับซึ่งเพื่อนผมก็คือครูเอดาวเหนือ Channel นะครับทุกคน ผมจะบอกว่าการที่เราได้ GoPro มาเนี่ยทุกคนแล้วก็กล้องกับเลนส์ที่พร้อมเนี่ยมันก็ทำให้ได้ภาพแล้วก็ได้คุณภาพเสียงซึ่งเสียงอะผมโอเคแล้วนะ พอเราได้ภาพและคุณภาพเสียงที่ดีนะครับเราก็เอาออกมาสื่อสารกับผู้คนได้ดีนะครับทุกคน มันก็เลย ทำให้ผมคิดว่าผมน่าจะพร้อมสำหรับการเดินทางไปสู่ซีซั่น2ของช่องของผมแล้วนะแล้วก็ ที่ผ่านมามันอาจจะแบบว่า ทำบ้างไม่ทำบ้างแล้วก็เว้นช่วงเป็นเดือนเดือนหนึ่งก็อาจจะออกแค่2คลิปแต่ ต่อจากนี้ผมพยายามจะออกให้ได้ทุกอาทิตย์นะครับอาทิตย์ละ1หรือ2คลิปนะครับถ้าเป็นไปได้ก็จะทำให้ได้อาทิตย์ละ1คลิปนะครับทุกคน ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอบคุณ สำหรับ Subscriber ทั้งหมดนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 1,283 ท่านนะครับผม อาจจะ84 85เนี่ยไวๆเนี่ยประมาณนี้แหละครับ ผมมีเป้าหมายของการเดินทางต่อจากนี้ก็คือไปให้ถึง 3,000 Subscriber นะครับ ก็ ฝากติดตามนะถ้าดูก็ฝากดูโฆษณาผมหน่อยนะผมอยากได้รายได้ส่วนนั้นมากตอนนี้เปิดรายได้ก็จริงแต่ว่าผมไม่สามารถถอนรายได้จากตรงนั้นเอามาใช้ได้นะเพราะว่าเราต้องทำเป้าหมายของตรงนั้นนะให้ถึงเป้าก่อนนะครับ YouTube ถึงจะจ่ายให้เรานะทุกคน โอเค ที่ผมก็จะบอกทุกคนมีเพียงเท่านี้เลยนะครับก็เดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะวันนี้ผม Toy kitsada ขอตัวลากันไปก่อนนะครับถ้ามีอะไรอยากติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาจริงๆแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย